เราจะเอานี้ชโลมนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูนะว่าข้างในมันเป็นไงนะ นี่ คล้ายๆกับไอเนี่ยไออะไรนะลาน่า อะไรวะ ไอครีมขัดพวกขัดรถอ่ะ ดีขึ้นไหมเห็นป่ะ แปลว่าใช้ได้แปลว่ายาขัดอันนี้โอเคนะ ขายแล้วไม่โดนลูกค้าด่า <laughs> สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้ ทำรถตัวเองแล้ว ไฟหน้านะครับ มันออกอาการหมองๆแล้วเนี่ย แต่ยังไม่เหลืองมากนะ แต่ว่าพอดีว่าไปสั่งอันนี้มา เอามาขายหน้าร้าน เราก็จะมาลองเองเลยนะครับ เป็น Extra Gloss อะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวแกะมาอ่าน 260 บาทครับ ข้างหลังมันแปะไว้ 990 เห็นไหมเหมือนกับอะไรอะที่แบบแพงๆ แล้วก็ลดราคาอะไรเงี้ย อ่ะแกะมาดูนะครับว่า ผมจะได้อ่านคู่มือด้วยว่าเขาจะทำยังไงบ้าง เราจะได้ทำถูกนะครับว่ามันจะให้เราชโลมไว้ก่อน หรือว่ามันจะให้เราขัดเลย หรือว่าจะต้องเช็ดน้ำหรือต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่จะทำนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะ ตัวหน้าโคมไฟนะครับ ไม่งั้นมันมีฝุ่นเรายิ่งขัด น้ำยามันไปเกาะกับฝุ่น เดี๋ยวฝุ่นมันก็ไปขูดกับไอ้นี่เป็นรอยหมด นี่ Extra Gloss อะไรเนี่ย nano ceramic อะไรสักอย่างอ่ะ เอาอ่านเลยอ่ะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงด้วย ประมาณนี้ ผมอ่านข้างหลังก่อน ดูจากการมองรู้อายุเลยนะ ครีมขัดอะไรเนี่ย เอาวิธีใช้เลยทำความสะอาดโคมไฟหน้า แล้วเช็ดให้แห้งสนิท เขย่าน้ำยา แล้วน้ำยา ใช้ผ้านุ่ม อะไรเนี่ย บีดหมาดๆโอ้แม่งอ่านยากชิบหายเลย เช็ดให้ทั่วหน้ารถ แล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดจนกว่าจะออกหมด อ๋อ เอาง่ายๆ คืออย่างนี้ ไปทำความสะอาดเขาก่อน เช็ดให้มันสะอาด พอเช็ดมันสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เอาครีมเนี่ยชโลม พอชโลมเสร็จรอแห้งแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอาผ้าสะอาดเช็ดออก เช็ดให้มันออกหมด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่รถกันครับ เรามาแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ ว่าเราเป็นใครอะไรนะ พอดีเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งก็ถามมานะครับ ว่าผมมีหน้าร้านไหม ผมชื่อช่างนัดนะครับ ช่างนัดร้านเรดนะครับ ร้านชื่อ Red Racing นะครับ ก็เนี่ยครับประมาณเนี้ยมีขายของอะไรอย่างเงี้ย คลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกๆที่ทำนะครับ สัก3 ปีที่แล้วนะ ก็ผมขายพวกวิทยุ Android เปลี่ยนพวงมาลัยเนี่ยจะบ่อยหน่อยนะครับ ร้านผมอยู่ศรีราชานะครับศรีราชาชลบุรีนะครับ ถ้าวิ่งมาจากมอเตอร์เวย์เนี่ย ออกศรีราชาตรงบางแสนนะครับ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอสะพานสวนเสือนะ เลี้ยวซ้ายสะพานสวนเสือเสร็จแล้ว กลับรถเลยนะครับพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บกลับรถเลยแล้วข้ามสะพานสวนเสือกลับมาฝั่งศรีราชานะครับพอกลับลงมาปุ๊บจะเจอเจปาร์คศรีราชานะจากเจปาร์คเนี่ยมาถึงร้านผมเนี่ยประมาณกิโลหน่อยๆนะครับสังเกตด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้เขาจะเรียกตลาดนาพร้าวนะซ้ายมือจะมีร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นร้านผมนะหรือว่าถ้าหาไม่เจอนะครับพิมพ์ Red Racing นะครับใน Google Map ได้เลยนะครับหรือว่าจะพิมพ์คำว่าช่างนัดร้านเรดช่างนัดนอหนูมันอากาศดอเด็กนะครับช่างนัดร้านเรดนะครับหรือว่าช่างนัดเฉยๆก็ได้คุณก็จะเจอผมอยู่ในนั้นนะเพียบเลยแล้วคุณก็หาดูนะครับมันก็จะมี map มีอะไรขึ้นมาด้วยนะเน้นนะครับนัดดอเด็กนะช่างนัดร้านเรดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อของผมมีนะอย่างที่เคยบอกมีทุกอย่างนะครับที่ผมถ่ายนะครับอ่ะโอเคครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ
นะครับนี่นะ
เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะโฟกัสเซ่ แหมเราจะเอานี้ชโลมนะครับเดี๋ยวเราแกะดูนะว่าข้างในมันเป็นไงนะ นี่ คล้ายๆกับไอเนี่ยไออะไรนะลาน่า อะไรวะไอครีมขัดพวกขัดรถอ่ะ นี่ นะ นี่ครับเนื้อครีมก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะชโลมที่หน้าโคมนะครับอ้าวโฟกัสโคม เฮ้ยเนื้อมันเหนียวครับเนื้อมันเหนียวมันเอานิ้วแตะไม่ได้เนี่ย คล้ายๆกับไอเนี่ย แอมเวย์อะ แอมเวย์ก็อย่างนี้แหละ ไอซิลิคอนเคสอะ ที่ว่าเอาไว้ขัดสีรถอะนะ เนี่ยผมชโลมไปแล้วนะในกล้องไม่รู้เห็นป่ะมันจะไอ้นี่ละ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองขัดกันนะมันเริ่มแห้งแล้ว เป็นปื้นเลย เนี่ยครับมันเหมือนว่า เนี่ยเราต้องชโลมแบบนี้ให้มันทั่วก่อน แล้วเราก็ขัดวนไปเหมือนขัดรองเท้าอ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น เนี่ย เฮ้ย กิ้งไว้ ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยผมว่าได้อยู่ที่เราชโลมไว้ทีแรกมันไม่แห้ง เราต้องขัดเลย เพราะว่าเราต้อง ขัดอะ พอขัดแล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนกัดสีกัดไอฟิล์มไออะไรมันอะ คือถ้าเราชโลมทีแรกแล้วรอแห้งมันไม่แห้งให้เราหรอก หมูตะกลิ่นใช้ได้เลยว่ะ โอ้ยปวดแขนกลับมุมก่อน ไม่ไหว เดินเดินไปเรียกอาแดงมาดูผลงานเนี่ย ใส่กระโปรงเลยเรียกอาแดงเลย เจ้าของรถเขาจะรู้นะครับว่าเดิมอ่ะมันสะอาดมันมืดมันอะไรแค่ไหนนะเพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้สังเกตเยอะเจ้าของรถเขาจะดูอยู่ตลอด ดีขึ้นไหม ดูดิ ดีขึ้นไหมเห็นป่ะ แปลว่าใช้ได้ แปลว่าฟิล์มแปลว่ายาขัดอันนี้โอเคนะขายแล้วไม่โดนลูกค้าด่า <laughs> ใช้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกข้างนึงที่ผมทำความสะอาดนี่แค่รอบเดียวนะเนี่ย นี่ถ่ายแค่รอบเดียวนะเนี่ย ไอ ลงน้ำยาแค่รอบเดียวแต่ข้างนู้นมันจะยังไม่แห้งเดี๋ยวเราต้องเอาผ้าไปลงอีกทีนึง มันหนืดจนปวดแขนเลยเนี่ยต้องเปลี่ยนแขนอ่ะ อ่ะโอเค ดูผ้าครับดูสภาพผ้านะ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ นะเอาตรงสะอาดจริงๆนะเดี๋ยวจะเช็ดใหม่อีกรอบนะ ข้างนี้ใครชโลมวะ โอ้โหมึงเล่นซะเลอะเทอะเลย <laughs> กลัวพ่อมึงว่างเหรอ <laughs> ลูกชายครับ
คลิปเดี๋ยวมันคลิปจะสั้นเกินไป
ลูกชายครับไม่ใช่ลูกน้องด่าได้ ด่าแล้วโกรธไหม ก็คงมีในใจนิดนึงอะ <laughs> ปล่อยไว้แห้งเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่แห้งอันนี้แห้งข้างนู้นอ่ะไม่แห้งเมื่อกี้ ข้างนี้แห้งพอมันแห้งมันหนืดนะครับแล้วมันจะขัดยากนะคือมันจะหนืด มันหนืดแล้วเราจะเช็ดยาก เนี่ยครับ เนี่ยเราเช็ดเอาน้ำยามันออกก่อนเห็นไหม โอเค เนี่ยไม่ออกละ ต้องน้ำนิดนึง มันแห้งเกิน เห็นไหมเพราะฉะนั้นแนะนำทำทีละข้างครับคือเขาไม่ได้ให้ขัดแห้ง เราลงน้ำยาเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็เอาผ้าขัดเลยแล้วเราค่อยๆขัด ค่อยๆขัดมันเนี่ยตอนนี้น้ำยามันแห้งแล้วมันติดตัวโคมแล้วมันขัดยากแล้ว เห็นไหมยิ่งขัดมันก็จะยิ่งคาอยู่ในตัวเห็นไหม ถ้าเราไม่เอาน้ำลงนะขัดไม่ออก มันแห้งแล้วมันกินมันติดเนื้อแล้ว เนี่ยผมเอาผ้าไปจุ่มน้ำมานะนิดนึง เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับทำทีละข้างนะ ทำข้างหนึ่งชโลมข้างหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็เช็ดข้างหนึ่งพอเช็ดเสร็จแล้วก็มาชโลมอีกข้างหนึ่งนะครับ อ้าว โอเคผ้าแห้งลงอีกทีครับ ผมรู้สึกว่าไม่ work เท่าไหร่ข้างนี้เดี๋ยวผมลงอีกทีนึงก่อนนะ ผมจะลงน้ำยาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำการขัดเลยนะเราจะไม่ทิ้งไว้ละ เนี่ยครับผมชโลมใหม่แล้วนะ ขัดเลย work กว่า ขัดเลยครับ เราเอาผ้าเนี่ยเช็ดจนกว่าครีมมันจะออกหมดนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยตอนนี้ครีมมันออกแล้วแต่ว่ามันยังติดมันจะติดอยู่ที่ตัวมัน ให้มันจางกว่านี้นิดนึง ครับ เสร็จแล้วนะเราขยับผ้านี่เปิดไฟหรี่แม่งเห็นชัดเลยเห็นเป็นริ้วเลย อ่ะเสร็จแล้วเราขยับผ้านะครับเปลี่ยนตรงที่มัน แห้งๆนะ ขัด โอเคครับ ผมว่าใสอ่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมแต่เมื่อกี้ รอบแรกอ่ะผมทิ้งไว้แล้วมันเป็นคราบ มันเลยแบบว่าไม่ถูกใจเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับกับครีมขัดไฟหน้านะสนใจนะครับทักเข้ามาถามได้นะผมมีจำหน่ายนะครับ ID Line นะครับ แอด ตัวแอดนะตัว A นะแอดแล้วก็ NUT ครับ underscore แล้วก็ racing นะครับ RACING หรือว่าโทรมาถามได้นะครับ 0644522945 ช่างนัดร้านเรดนะครับถ้าทักมาแล้วไม่ตอบหรือตอบช้ารอสักครู่นะครับสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมเห็นจะเข้าไปตอบนะหรือว่าผมจะไปตอบรอบดึกเลยประมาณ3 ทุ่มนะครับคือผมเลิกงานปิดร้านแล้วผมขึ้นมาว่างแล้วผมจะมาดูให้นะใจเย็นๆนิดนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรมาให้ลองเล่นอีกฝากติดตามกันด้วยนะครับ Nut Racing นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับมีหมดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ชุ่มๆเลยดิมึงเอาชุ่มๆเช็ดเลย ชุ่มๆเปียกๆเลย นั่นแหละนั่นแหละเช็ดเลยอย่างนั้น มึงก็อย่าให้มันกระจายเยอะ เดี๋ยวมึงต้องเช็ดกันชนอีกนะ มันชุ่มหยดก็จริงอ่ะแต่มึงต้องเช็ดกันชนนะอย่าให้มันกระจายเยอะแล้วก็ข้างนู้นชุ่มๆชุ่มน้ำใหม่เอาชุ่มๆ